เทน้ำร้อนลงท่อจะช่วยแก้ไขท่อตันได้จริง หรือแค่ความเชื่อ จริงๆ แล้ววิธีนี้มีทั้งใช้ได้จริงและใช้ไม่ได้จริงนะครับ กรณีที่ได้ผลคือท่อที่ตันเพราะคราบไขมันหรือน้ำมันสะสม น้ำร้อนสามารถช่วยละลายสิ่งเหล่านี้ได้ทำให้น้ำไหลได้สะดวกขึ้น แต่ถ้าท่อตันเพราะสิ่งแข็งๆ อย่างเช่นพลาสติก เศษอาหารชิ้นใหญ่ หรือรากไม้ วิธีนี้แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ บ้านบางบ้านใช้ท่อ พี วี ซี การเทน้ำร้อนเดือดๆลงไปบ่อยๆ อาจจะทำให้ท่อเสียหาย หรือบิดงอได้ ทีนี้หลายคนคงไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว มีบริการที่เรียกว่าการสตีมน้ำร้อนแรงดันสูง ที่ต้องทำโดยทีมงานมืออาชีพ เพราะวิธีนี้จะปลอดภัยกว่าการต้มน้ำเอง เพราะควบคุมอุณหภูมิและแรงดันได้พอดี แถมยังช่วยล้างคราบไขมันออกจากผนังท่อได้ทั่วถึงและง่ายกว่า น้ำร้อนช่วยได้จริงบางกรณี แต่ไม่ใช่ทุกปัญหาที่จะแก้ได้ และถ้าอยากมั่นใจ ปลอดภัย และไม่ทำให้ท่อพัง ก็ควรใช้วิธีที่เหมาะสม อย่างเช่นการสตีมน้ำร้อนนะครับ หากมีปัญหาเรื่องท่อติดต่อมาหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ